ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพามา ดู หรือว่ามารีวิวนะครับตัวกระถาง ที่สั่งมาจาก Shopee นะครับเป็น แม่แบบพิมพ์ทำกระถางนะครับก็สินค้าเป็นพลาสติกครับ หนึ่งชุดเนี่ยก็จะมี อันนี้แกนในนะครับตัวนี้เป็นแกนใน แล้วก็ฝาข้าง3ชิ้น แล้วก็ตูดของกระถาง1ชิ้น จะออกมาเป็นยังไง เราไปชมกันแล้วก็ตัวล็อกนะครับเป็นคลิปล็อกโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่า คู่มือไม่มีมาให้นะครับ ผมจะประกอบแบบ ตามเซต ที่เขาจัดมาให้อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวกิฟล็อกตัวนี้เนาะ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบบิดนะครับดูแลเป็นแบบบิด ใส่ยากนิดนึง ปึ๊บหมุนโอเครู้เรื่อง นี่ได้แล้วข้าง ประกอบง่ายมากเลย สำหรับใครที่อยากทำกระถาง แปดเหลี่ยมมงคลสวยๆอยู่บ้านนะครับแนะนำ เป็นแม่แบบ กระถางนะครับ นี่ก็ล็อก นี่ล็อกง่ายๆมากเลยผู้หญิงก็ทำได้นะครับเด็กๆก็ทำได้ปึ๊บ ก็จะได้ตรงนี้แหละนี่ อันนี้เป็นแบบพิมพ์นะครับ โอ้สวยเลย แล้วก็ตูด เป็นแบบนี้ มีล็อกของมันอยู่ ก็เหมือนกันนะครับ คลิปล็อกเข้าไป แล้วก็หมุน ล็อก หมุนนะครับ นี่ล็อกตูดเรียบร้อย โอเคส่วนด้านในนะครับ ด้านในจะเป็นแบบนี้ ก็จะมีหู1 2แล้วก็3แล้วก็ ใส่เข้าไปตรงๆ ใช้กิ๊บ ตัวนี้ล็อกเหมือนกันนะครับที่เขาให้มาแล้วก็หมุน โอเคง่ายมากเลย ปึ๊บแล้วก็หมุน เฮ้ยฝั่งนี้จะหมุนยากหน่อยโอเค ก็ลองหมุนซ้ายหมุนขวาดูนะครับให้มันเข้า โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ทรงนี้ อันนี้เป็นลายนะครับแม่พิมพ์ถ้าเทปูนลงไปแล้ว ก็จะออกมาลายนี้เลย ภาษาจีนแปลว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ ส่วนด้านในก็จะมีช่อง ว่างๆแบบนี้นะครับ นี่ สำหรับ กรอกปูนลงไปนะครับ การผสมปูนแล้วก็กรอกแบบให้เร็วๆหน่อยนะก็จะได้แบบนี้ สวยงาม โอเคนะครับก็จะได้ประมาณนี้ ส่วน หลังจากที่เทปูนลงไปแล้วเนี่ย จะได้ออกมาเป็นแบบไหนก็เดี๋ยว ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับช่อง YouTube ไว้นะครับเดี๋ยว คลิปหน้าผมจะพาไปทำกระถางโดยใช้เจ้ากระถางสำเร็จรูปตัวนี้แหละ แล้วก็ผสมปูนนะครับแล้วก็เทตามแบบ เรามาดูกันว่าจะออกมาสวยงามแค่ไหนนะครับ ก็ เพื่อนๆสนใจกระถางนะครับแบบนี้ก็สอบถามได้นะครับ ก็ราคาไม่แพงซื้อมา200กว่าบาทนะครับใน Shopee ลองหากันดู อาจจะไว้ไปทำขายหรือว่า ทำใช้ที่บ้านเองก็ได้นะครับเมื่อทำออกมาแล้วเราก็ไปแต่งสีรับรองแจ่ม ทำเป็นอาชีพได้ด้วยนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนแค่นี้นะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคมบ้านภูและกล้องทั่วโลกให้ด้วยนะครับช่วงนี้ยุคโควิดก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูแลตัวเองกันให้ดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ